โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็กการ์ด S บวกนะครับ จากการเล่นแผนที่ ดีบัฟมาสเตอร์ นะครับ ครบ 30 ครั้งนั่นเอง ก็เหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยมากเลย 30 ครั้ง อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ 6 แพ็คนะครับ แพ็คแรกนะครับ Dark Terra แพ็ค2 Dark Terra แพ็ค3มันมีตัวละครดีๆไหมครับในนี้ ชึบ โอ้โห 2 แพ็คสุดท้ายนะครับ วิกเตอร์นะครับ โอ้โห โกลเด้นเนาะ มีแต่เกลือ เปิดให้หมดเลยแล้วกัน ชึบ ชึบ เดี๋ยวลองไปเปิดลูกบาศก์ ลิงกันดูนะครับ รับเพชรก่อน อะไรเนี่ย รับเลยนะครับ ชับ 100,000 โอเคครับ เดี๋ยวก็รอรับเพชรวันที่อะไรนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว วันที่ 16 นะครับ ตอนทุ่มหนึ่งนะครับ